เรือบัดนั่นน่ะพอจะเบิ่งเบิ่งคนเดียวเลยค่ะหัวเนี่ย
เอาไปทานจะเคยนะ
เออ
คือดึงนั่น
อาแม่นน่ะดี
บอบอบอเปิดอยู่
บ่ เออ
เดี๋ยวเบิ่งคือเนาะ
ปีกเมื่อกี้ข่าวเรื่อง
เอาแม่นดีๆ
แม่นน่ะดีว่าอย่างนั้น
แม่นดีๆแซว
แต้วแต้วแต้วเบิ่งเอา
เดี๋ยวมันสิแล่นมาแล้วบัด
เออ ใช่เปิดไม่ได้เปิดห้านบ่ ปิดบ่
อ๋อ ผิดหวังแล้วมื้อนี้
โอ้ปิดบังแล้ววันนี้พาลูกพาเต้ามากิน เอารถใหญ่ว่าลงชมไปตู้เหรอ
ช้ำมันมีในได้กระเพาะน่ะ
อ๋อเราเอารถใหญ่ลงชมไปตู้เลย
โดยใหญ่บ่
ไปจ้ะป้า
ว้าวอ่ะ
พิง สบายดีป่ะลูกนะลูก
มีประตู
บอกให้อีหล่าละยังอีหล่านะ อ๋อต่ำเน่วะนะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
หืมมาพิงอะไรยังลูก เออยายอะไรยังยาย
หลายอย่างอยู่
อะไรยังอยู่หิวข้าวแล้วว่าบาทนี้ ไปกินข้าวแล้วบาทนี้
ยัง
ข้าวหิวแล้ว
นี่ ไล่พกนี่แล้วนะ
ไปขอ
อืม
ดูกว่า
สักพัน
ก็แต่อยากกินนะเอาอยู่
ไม่โต
บริชื่อได้กินกับข้าวเมื่อไว้เพื่อนเลยหากินปูกินปลานะ อันนี้ก็
เอ้ยเอ้ย
มาน้องพี กินยังลูกนะกินหัวยังนะ
โอ้ยปุ
บ่ากินหัวยังนะ
กินเนี่ยหมูพิษว่ะเส้นมะพร้าวอ่อนเนาะ
ปลาเขียวค่ะ เอื้อยก็ได้เกิบคู่นึงเอื้อยกะ น้องก็ได้เสื้อชุดนึงเลือกเองเอื้อย
เอามาตุ๊กมาเลยสาวทองตุ๊กคุณนะ
เลือก
มีตุ๊ก
แสนหนึ่งน้องพิงแสนสิบ มีตู้ไรกาแฟมีตู้กล่องหนึ่ง <laughs> แม่กับป้าป้าบ่ได้หยัง อ่าลูกลูกแต่ละคนเด้ป้าป้าก็ได้ตัดผม <laughs> สบายดี
เออสบายดี
พี่แต่แม่ผู้เดียวบ่ได้หยังอันนี้หรือแต่ได้แต่ลูกลุงแขนอยู่
แม่ได้อมติ้น
เออ
ไปในกลางตลาดเขาว่าน้องพิงบ่แม่นลูกข่อย
ว่า
น้องชาย ไปชื่อเกิดเอื้อยชายกับเอื้อยแม่นดีว่าลูกเจ้าเอ้า
เนาะ
<laughs> สั่งว่าแท้อ่ะ
เป็นไปได้นี่ติ
อืม
แม่
ลูกสาวก๊อกลูกสาวก๊อก
ไปเก็บเอานี่
ลูกสาวก๊อกบ่นี่แม่นว่ะลูกสาวก๊อกกับลูกสาวหล่าว่ะ
อืม
อืมคนคนดูกินนี่คนคนดูไม่กินแล้ว
แม่นบ่เจ้าลูกไปจ้ะลูก
เออคน
แม่ผม
ได้ไผอีก
ป๊าป๊า
ป้าป้าชื่อยังป้าป้าจ้ะนะ
เออ
คือสามี
เอ
เออ
อ จะอยู่บ้านยังลูก
ยังบ่บ่แม่นอยู่ติลูก
คนงานฟ้าชิบานังเค้ก
เออ
มันโคกไง โอ้พิงกี้นามสกุลเจ้ายังลูก
ได้ฉลาด
จันชลา
เออ ลุงป้าลุง
ตามไม่ตู้
พ่อแม่ได้อยู่รอกฉะนี่
ตามไม่ตู้ดู
แม่ตู้จะอยู่บ้านยัง
บ้านยังผิง
มาคนใน
บ้านโคกยัง
เออ
เออ
เมืองยังแม่ตู้
มาพ่อไม่สิ
เมืองพร
เมืองยังพิง
เมืองอุทุมพรเนี่ยเด้อ
เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตมานะเคส
อ้าวเพิ่นได้ยินไปตู้ว่าเมืองพรเลย
เออ
เมืองพรเพิ่น
ป๊าป๊าเอ้
ถามป้าป้าบ่ ถามมาอย่างไร
มาคนไง
เอออยู่บ้านโคกไง
เด้ แม่บอกไง
เออ
ฮะ
บอกเราเลย
บอกเราไว้แล้วเด้อ
บอกเราเลย
บอกเราว่าอยู่บ้านโคกง่ายสิบ่
บอกว่าได้ล่ะ
อืม
อยู่บ้านโคกไงเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตสิ บอก
บอกเราแบบนี้
เออโอเก่งนาย
บอกไหม
ป้าป้าจะอยู่บ้านยัง
มันโคกไง
เมืองยัง
เมืองอุทุมพร
<laughs>
แขวงสะหวันนะเขต
จิม พาเล่มัน
เออที่บ่
พาเล่มันแม่
บอกเล่าให้เพิ่นว่าบอกเล่านะให้ว่าให้ถามเล่าอะไรนะ
เออ
บอก
ไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่เล่มันนี่
อย่าลืมออกเลย
ไม่ใช่เล่วันนี้
เออเออใช่ไปไปกินข้าวเปล่านี่ปะ
ไม่ใช่ใช่
โหกินข้าวอยู่เพื่อเมื่อ หิวข้าวได้หนึ่งข้าวว่าอยู่แต่บ่มีแนวกินอยู่เพื่อน
มีคนมันไม่น่ากินบ่
อ้ามันซื้อเจ้าไปซื้อกดบี
บ่มี
แม่
เราลืมแล้วบุญเลย
แม่กินใช้อ่ะ
อืม
สิ
กินอยู่ให้เขานะแม่กินใช้
ลายไปได้ขวดหน่อยบ่
โอ้ยห้านแขก
เขา
จักเอาซื้อแต่เหิงได้
ที่กดบีใหม่เด้อเหรอ ก้อยหอยมักสิงมาแซ่บแท้เหรอ
แม่ตัวไหวไหมกินข้าว
มาไม่แล้ว
น้องพิงจะกินข้าวบ้านนี่น้องพิงกินข้าวกับยังลูก
กินข้าวหิวแล้ว
กินข้าวหิวเลย กินข้าวขาหมูกับแม่เนาะ
นี่นี่ใช่
โอเค
ใช่ไหม ขอโทษครับ
เจ้าอย่าดื้อเลยลูกเด้อ
จะดื้อว่าไปกินข้าวจะดื้อ
ใช่ไหมคะ
มันนี่น้องพิงพอใจว่าดุ
ได้
น้องพิงได้เสีย ไปแล้วก็เห็นแล้วก็โบโบไปเลยดึงแขนมาเด้อน้องชาย
งามบ่ลูก งาม
บอกว่าบ่เอาบ่เอากะ บัตร
ฮัลโหล
ไอ้แม่ยังนะ
สุตา
ยัง ยังยังกินนี่
ฮะ
เค้กคือเดเมอร์เหรอ
ไป
แม่
อืม
แม่สุตานั่นสุตา
เลย
แม่สุตาแม่แม่
ถูจะแม่ไหมถูจะไหม
น้องพิงว่ะซื้อบ่กำไรแขนเงินว่ะหนึ่งแขนน้องพิงไปเอาบ่ลูกเอาบ่ว่ะ
มาเอามาเอา
บ่เอาบ่เอาสิ
บ่เอาบ่เอาโอ้ยเขารอดแล้วว่ะ
จะว่าสิบ่ลูกบ่เอาบ่เอาสิ
เออบ่เอาบ่เอาเก่งกว่าผุดๆเลยโอ้ยเขารอดแล้วว่ะต้นขามก็ผ่านขายรถถีบแล้ว
เออ
ที่เราขายทองนะ
ลานลานใน ในหนมดีคือจะ
บ่
ดีก็ไม่
ป้าน้องผิงนะชื่อยังดุ
ตลาดลาวดีนั่นเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันแน่นอนเลย
แต่เวลาเบให้คือมิตุลา
แน่นอนเลย
เออ
มันบ่ได้แม่นคืออันมาลูกมันแม่มันว่ะมันใหญ่มากนี่คือพ่อมันกับเจ้าพี่ว่ะอันนั้นแหละคนยังบ่เห็นจะป้ายังนางจะฮู้บ่ป้านี่เพิ่นเพิ่นถามมันมาถามดานเพิ่นน่ะ
น้องผิง
ป้านัดมันว่าบ่ผิงแม่นบ่แต่ก็ลงดินวัดพุ่นเราอ่ะ
หมอต้องถามว่าจะมีป้าอย่างแน่ต้องถามเพิ่น
เจ้ามีป้าอย่างไงลูก
ปะตุ้ย
ป้างี้
ปานัด
ป้างี้
ปาอุชัย
ป้าหยัง
นี่
นี่คืน
บ่ได้ ฮะ
คืนว่า
ปะเจ้า
บ่จักแล้ว
ว่าแล้ว
ป้านั่นได้ใช่หรอ
อันนั้นพระพุทธได้คือบอกว่า
เอาจอยดิ ทำ
ป้านั่นป้าผุดเด้
พระพุทธได้อุ้มเจ้าออกมานะเมื่อแรก
นั่นคืออาบัตนั่นน่ะพอจะเบิ่งเบิ่งคนเดียวเลยค่ะหัวเนี่ย
เอาไปทานจะเคยนะ
เออ
คือดึงนั่น
พระแมนน่ะดี
บอบอบอเปิดอยู่
บ่ เออ
เดี๋ยวบางคืนเนาะ
ปีกเมื่อกี้สองเรื่อง
เอาแม่นดีๆ
แมนน่ะดีบ่เห็นเนาะ
แม่นดีๆแต่
แต้วแต้วแต้วเบิ่งเอา
เดี๋ยวมันจะเรียนมาแล้วบัด
เออ ใช่เปิดไม่ได้เปิดห้านบ้า ปิดบ้า
โอ้ ยผิดหวังแล้
โอ้ปิดบังแล้ววันนี้พาลูกพาเต้ามากิน
วมื้อนี้
<laughs> เออป้าไปกินห้านในเป่าป่ะ
แม่ แม่ แม่แล้วบ่นั่นน่ะเมื่อกินเฮือนด้วยไปหยัง
กินห้าน ป้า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 
เมื่อ
เมื่อเลยเมื่อแล้วไป
เมื่อกินนั้นเมื่อแกงเฮ็ดปวกกินเฮือนนะ
เมื่อแกงเมื่อแกงเฮ็ดปวกเนาะ เมื่อแกงเฮ็ดปวกเนาะลูกเนาะ
เอ้อลูกเพิ่นปิดห้านไหนลูก
บอกแม่บอกเย็นมันจะแดงเข้ามาเลยหมด
นำมาบ่
มาแล้ว
บอกว่าไปกินข้าวขาหมูมาโทรบอกเช้าเย็นก่อน พาบัดนี่พาแม่ตู้กับน้องผิงเอ้ยซ้ายมากินข้าวขาหมู แม่ตู้บุญบ่มีแล้วแม่ตู้นี่บุญบ่ถึงละบ่ได้กินข้าวขาหมูซัก
คนคนคนหมดเลย
แต่กินเราอยากกินเฟอหรอกเราอะ
กินเพ้อ
กินเฟอห้านนี่ แต่ว่ามันบ่เปิด ปิดแล้วอ่ะ อืม อ่ะบาทนี่ เฮ้ยน้องพิงกับกินนี่ให้ไม่ตู้เก็บไว้วะเก็บไว้เราจะไปกินข้าวเราวะ
อืม
วันนี้เอาคืนเลย เอาพี่
เนม เมมเพื่อนเพียงใช้
เพื่อนน้องพิง เอ้าเพื่อนน้องพิงอยู่บ้านโคกคนแล้ว เหนื่อยดิ
ชอบชินะถึงแบบ
เออซายไปหน้าแล้วไม่ตู้เสาร์อาทิตย์เออซายไปเก็บข้าวใส่ไม่ตู้ลูก มาอยู่แล้วไงเดี๋ยวว่าไปหาไปซอยเวียกไม่ตู้แล้วอ่ะ
ไปแล้วเราอื่นเจ้าไป
มันนี่ว่าเราไปว่าจะวะ
ไปแล้วไปนะไปไปเนาะ
ไปตอนแดงบ่
ไปเก็บเทมขุนมากกับเจ้าของโหลูกมัด
อืม เดี๋ยวพังเบิ่ง จักมือรถจักรไปได้ชีไป ตึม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 โอ้ โอ้ ตึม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  มาแม่กินเลย แซ่บบ่ มากิน หิวข้าวแห้งบ่ เฮ้ยกี่ สติเว้ย
อืม
โทษไฟติหิวข้าวแห้งกะเนาะ
เอออ่านเพิ่นปิด
อ่านเพิ่นปิดเพิ่นบ่เปิด มาพี่ มาแกงเห็ดปวกกิน
กินแกงให้ปวดพูดแล้ว
อืม ชื่อเห็ดปวกว่านนี่ล่างไว้ยังไม่ได้แกงเลย มากินนี่มาเดิมสนิทแล้วเนาะ
อืม
พี่พี่
คือไง มาเมื่อยมาแท้
แม่
อืม อ่ะปลาบาทเลย
เมื่อ
แม่ปลาปลาปลาบาทเนี่ยพอลูกไปเอาเครื่องก่อน พอแล้วเอาลงเครื่องก่อนใช่ปะ นางลงลูกนางลงนางลง เขาโทรหาไปตู้นะ ประตูไปจ้ะมาได้บ่จ้ะ อืม ทำเจ้าลูก ได้บ้างนะแม่กาดูค่ะ อ่ะ อ่ะบัดนี้เนาะมาฮอดเฮือนฮอดชานแล้วพอดีกินข้าวกินน้ำ น้องพิงก็นอนแล้วเขาไว้นอนมาแต่ซิโนในตู้ก็สิไป เมื่อเฮือนบ่หรือไปหน้าเลย
เพื่อนก่อนนะให้ก่อนนะ
อ่า
สบายดี
โอ้ยมามาต่ออยู่เฮือน มาฮอดแต่ก็บ่ได้นั่นเลยแม่ตู้หิวข้าวแห้งว่าจะไปกินข้าวขาหมูห้านปิด
กินข้าวแล้วแต่เก่าตื่นนอนมากินข้าวกินข้าวแล้วก็
เดินมา
เป็นกินยา มันนี่แบบไปกินยาก่อนข้าวเลยคือคือแบบมึงห้อนท้องเนาะ
อืมกัด กัดกระเพาะบ่ดีแล้ว เอารถใหญ่ว่าลงชมไปตู้เหรอ
อีช้างมันมีแล้วกระเพาะนะ
อ๋อเราเอารถใหญ่ลงชมไปตู้เลย
โดนใหญ่บ่อน อืม
ไปจ้ะไป เดี๋ยวอ่ะเอาน้ำขึ้นมาเลย
มันไม่
ฮะ
ประมาณ
มันตั้งไว้หลังพอละ
เอาขึ้นเลยก็ต้องขึ้นไล่
ไป ไปแล้วมือสิไปเยี่ยมอยู่หน้าเด้อ มือสิไปหาอยู่นะ เดี๋ยวคอแลนเมื่อน้อยหนึงเขาได้แหละ
ปิดยังจักแล้วเฮ้ย
ไปไปเนี่ยนะ
น้ำมันเบิ่งแน่พี่เด่นบ่มัน
ฟังก่อนเด้อ แมนอยู่ไปไป แมนอยู่ ไปเลยไปเลย ปิดประตูเล็กดิ อย่าล็อกบ่ล็อกอย่า ไปไป ส่งไปตู้ต่อ โอเคโอเคบายบาย ไอ้ทรายกับเมื่อน้ำแม่เย็นก่อนเลย ขมเดี๋ยวไปแจ็คน้ำมันแล้วเนาะ เมื่อเราผูกไว้ครับ เพื่อกดรถ ฮ่าหอนแห้งดีพอปลาลงเลย ไปเดี๋ยวขับไปยืมน้องพิงก่อนเนาะ สีผ้าทั้งไม่ตู้เพิ่นไปซื้อหืดใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ซื้อ ยาอยู่ยากินเน่าแหละ ตาม พยาธิของเราเป็นเนาะคือแม่ของสบุญก็มีโรคประจำตัว มีความดันแล้วก็เบาหวานไว้พี่น้องเอ้ย มาหอดก็ครั้งแรกว่าสิพาทำแม่ไปกินข้าว พอดีไปทั้งห้างเพิ่นปิดมานี่ เลยมา แกงเห็ด แกงเห็ดปวกสบุญซื้อไว้เมื่อวานนี่เนาะ แกงเห็ดปวกสู่เรากิน พอดีมากกับข้าวเห็ดอยู่เห็ดกินเราไม่ได้ทายต่อเลย ไปทั้งทำแม่แล้วก็สิไปนะเมื่อเฮือนเมื่อเฮือนแล้วก็ค่ำๆแดดอ่อนก็สิย่างออกไปหน้าน้ำสะพอแล้วก็เนาะ ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำให้พี่น้องเลยพอดีเขาน้ำจำปากะ เริ่มเกี่ยวแล้วเนาะแต่ว่าดีจังเมื่อสบุญสิเก่าสิไปให้พี่น้องเลย ให้น้องพิงเพิ่นเมื่อน้องพิงเพิ่นไปโรงเรียนก่อน สิไปเกี่ยวข้าวน้ำทำแม่แล้วก็เมื่อแบบเวลา พ่อไปหับตอนแรกก็ให้พ่อไปเอาผู้เดียวก็ได้เนาะ แต่ตอน ตอนเว้นนะเอาลงไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ ตอนแรกให้พ่อเพิ่นออกมา เขามาแล้วก็ไปหับเอาเพิ่นคนเดียวก็ได้บ่เป็นหยังหั้นนะ ฝนตกฝนดิน กะบ่ดีฮ้อนแดดได้กะบ่ดี ฮ้อนแห้งพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะบ่มีหยังหลายเด้อก่อนอื่นกะ ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่น้องน้ำผิงพาทางทาแม่ไปตลาดมานี่เนาะ ไปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราอยากกินข้าวขาหมูก็บ่ได้กินซัก อาหารกับปิด แต่ว่า มากับข้าวแกงเห็ดปวกแล้วก็ขัวจิโร่ปลาลงเลย แต่บุญก็ลืมเลยพอมาแต่แม่หิวข้าวแห้งสั่น ปกติกินข้าวก่อนตอนเช้าแล้ววะแต่ว่าบ่ได้กินไปเลยเพราะเป็นความตั้งใจว่าจะไปกินข้าวอยู่ในห้างเลยไปซื้อเครื่องซื้อของได้ก็จะมากินว่ะมาพรีมาแล้วก็เพิ่นบ่เปิดก็ มากินข้าวอยู่เฮือนเลยเนาะ ฮ้อน โอ้ เพื่อให้พับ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 อยู่ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ออกไปข้างเวียอันเวียกข้างนอกดอกปลาลุงเอ้ยบ่นี้ก็สิอยู่เฮือนกับน้องน้ำพิงเพิ่นเนาะ อยู่กับเพิ่นมื้อนี้เพราะว่ามื้อเสาร์อาทิตย์ทั้งเสาร์เย็นก็ ปกติเสาร์เย็นมาเอา แต่ว่า เสาร์อาทิตย์นี้เสาร์เย็นต้องไปเกี่ยวข้าวซอยทาแม่ แต่มีแต่ถ้าเขาไม่เวียกอีหยังก็ต้องเอาเพิ่นไปนำเสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าว่าบ่มีก็สิได้เอาไปเกี่ยวข้าวซอยทาแม่เพิ่นช่วงระยะนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นสำหรับคลิปแม่น้องน้ำพิงแต่ขอขอบคุณขอบใจขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่ทำมาเป็นกำลังใจเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะปรารถนาสิ่งใด ให้โชคความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีปะลุง